มูฮัมหมัดอาลีและดีนมาติน เมื่อการดูแคลนกลายเป็นเสียงเพลง ดีนมาตินจ้องมองมูฮัมหมัดอาลีผ่านโซฟาสัมภาษณ์ในรายการ The Dick Cavett Show ด้วยรอยยิ้มเยาะเย้ยคำพูดของเขาเริ่มอ้อแอเล็กน้อยจากค็อกเทลช่วงก่อนเริ่มรายการที่เป็นเอกลักษณ์ประจำตัว เอาเลยแชมป์ มาตินพูดด้วยท่าทีดูแคลน พร้อมยกแก้วขึ้นประชดประชัน ถ้าคุณเก่งไปซะทุกเรื่องทำไมไม่ลองร้องเพลงเล็กๆเกี่ยวกับการชกมวยให้พวกเราฟังหน่อยล่ะ แสดงให้พวกเราดูทีว่ามือที่ว่องไวคู่นั้นทำอะไรได้บ้างเมื่อถือไมโครโฟน นักร้องระดับตำนานแห่งกลุ่ม Rat Pack ไม่คาดคิดเลยว่ามูฮัมหมัดอาลีจะลุกขึ้นเดินไปกลางสตูดิโอและขับร้องเพลง Bridge Over Troubled Water ด้วยพลังที่เปี่ยมไปด้วยความหมาย และกินใจจนทำให้ห้องส่งที่เต็มไปด้วยผู้คนที่ชอบจับผิดต้องเงียบกริบและเปลี่ยนหนึ่งในผู้ที่กังขาในตัวเขามากที่สุดในวงการบันเทิงให้กลายเป็นแฟนคลับผู้ภักดีไปตลอดชีวิต ก่อนที่เราจะดำดิ่งสู่เรื่องราวอันเหลือเชื่อนี้ว่า ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด The Greatest เปลี่ยนการดูถูกให้เป็นเสียงเพลง และเปลี่ยนความขัดแย้ง ให้เป็นความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้อย่างไรเขียนบอกเราในคอมเมนต์หน่อยครับว่าคุณกำลังรับชมเราจากที่ไหนในวันนี้หากคุณเชื่อว่าพรสวรรค์ที่แท้จริงแสดงออกได้ในหลายรูปแบบ และศักดิ์ศรีสามารถเอาชนะการดูหมิ่น ได้ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเหล่าแชมเปี้ยนตัวจริงที่ทำให้โลกตะลึงเมื่อถูกสบประมาท และตอนนี้มาย้อนรอยดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในรายการของดิกแคเวตเมื่อปี 1971 เมื่อมูฮัมหมัด อาลีสั่นสะเทือนวงการบันเทิง และเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปตลอดกาล การเผชิญหน้าของสองโลก ในเย็นวันหนึ่งของเดือนสิงหาคมปี 1971 ที่นิวยอร์กแสงไฟ ในสตูดิโอโทรทัศน์ NBC สาดส่องลงมาในตอนที่กำลังจะกลายเป็นหนึ่งในตอนที่น่าจดจำที่สุด ในประวัติศาสตร์ รายการ The Dick Cavett Show บรรยากาศสตูดิโอโทนสีส้มน้ำตาล พร้อมเฟอร์นิเจอร์สไตล์โมเดิร์นยุคกลางเป็นฉากหลังที่สมบูรณ์แบบสำหรับการสนทนาที่ลึกซึ้ง และบางครั้งก็นำไปสู่การเผชิญหน้า ในคืนนั้นแขกรับเชิญบนเก้าอี้คือตัวแทนของความขัดแย้งทางวัฒนธรรม ที่ซับซ้อนของอเมริกาในช่วงต้นยุค 70 มูฮัมหมัดอาลี ผู้ที่ยังคงติดพันกับการต่อสู้ทางกฎหมาย จากการปฏิเสธ การเกณฑ์ทหารและถูกสั่งห้ามชกมวยในหลายรัฐ เขาคือตัวแทนของคนดังที่มีจุดยืนทางการเมือง และเต็มไปด้วยข้อถกเถียง ดีนมาติน รูปลักษณ์ของความบันเทิงยุคเก่าผู้หรูหราวางตัวเหนือการเมือง และเป็นขวัญใจมหาชน ความแตกต่างนั้นชัดเจนมากอาลีสวมชุดสูทสีเข้มเรียบร้อยนั่งด้วยท่าทีสง่างามของคนที่คุ้นเคยกับการปกป้องอุดมการณ์ภายใต้สายตาจับจ้องของสาธารณชน ส่วนมาตินมาในลุคชิคของไนท์คลับลาสเวกัสสวมสูททักซิโดทับเสื้อเชิ้ตที่ปลดกระดุมคอและถือแก้ววิสกี้ในมือ ความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น ดิกแคเวตพิธีกรผู้รอบรู้ขึ้นชื่อเรื่องการประสานรอยร้าวระหว่างแขกรับเชิญที่แตกต่างกัน แต่ในคืนนั้นแม้แต่เขาก็ยังคุมสถานการณ์ได้ยากมาตินตอบโต้คำพูดของอาลีเกี่ยวกับเรื่องสิทธิพลเมือง ด้วยความเหยียดหยามที่แทบจะปิดไม่มิดเขาพ่นคำเหน็บแนมเกี่ยวกับทัศนคติที่ไม่รักชาติ และเหล่านักกีฬาที่คิดว่าตัวเองเป็นนักการเมือง รู้ไหมมูฮัมหมัด มาร์ตินกล่าว พวกเราบางคนสร้างความบันเทิงและมอบความสุขให้ผู้คนมาหลายทศวรรษ โดยไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องเทศนาเรื่องการเมือง หรือสอนพวกเขาว่าควรคิดอย่างไรกับประเทศตัวเอง อาลีตอบกลับด้วยความอดทนว่า ดีนผมเคารพในสิทธิ์ของคุณที่จะให้ความบันเทิง โดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแต่ผมเชื่อเช่นกันว่าเมื่อคุณมีพื้นที่ที่คนรับฟัง และคุณเห็นความไม่ยุติธรรมคุณมีหน้าที่ต้องพูดออกมา คำท้าทาย ช่วงเวลาสำคัญเกิดขึ้นระหว่างพักโฆษณาด้วยความคึกคะนองจากฤทธิ์แอลกอฮอล์และความมั่นใจในฐานะ ราชาแห่งวงการบันเทิง มาร์ตินตัดสินใจยกระดับการเยาะเย้ยขึ้นไปอีกขั้น เอาอย่างนี้ไหมแชมป์ ถ้าคุณเก่งนักทำไมไม่แสดงความสามารถที่หลากหลาย ให้เราดูล่ะ ร้องเพลงเกี่ยวกับการชกมวยให้พวกเราฟังสักเพลงสิแสดงให้ดูหน่อยว่ามือไวๆคู่นั้นทำอะไรได้บ้างเมื่อถือไมโครโฟนแทนที่จะเอาแต่ต่อยคนอื่น มาร์ตินคือนักร้องมืออาชีพระดับโลกความคิดที่ว่านักมวยจะมาเทียบชั้นกับเขาในถิ่นของเขานั้นเป็นเรื่องที่น่าตลกสิ้นดีเขาคาดหวังว่าอาลีจะปฏิเสธ หรือไม่ก็ทำตัวเองให้ดูตลกต่อหน้าผู้คน ช่วงเวลาแห่งมนต์ขลัง อาลีนั่งเงียบครู่หนึ่งก่อนจะพูดออกมาอย่างใจเย็นว่า ดีนผมรับคำท้า แต่ถ้าผมจะร้องมันไม่ใช่เพลงเกี่ยวกับการชกมวย ผมจะร้องเพลงที่ผมคิดว่ามันจะช่วยเตือนใจพวกเราทุกคนถึงสิ่งที่สำคัญที่สุด สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่มีใครคาดคิดอาลีเดินไปกลางเวที และเริ่มร้องเพลง Bridge Over Troubled Water สะพานเหนือน้ำที่ปั่นป่วน เสียงของเขาทั้งทุ้มกังวานและเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่ดึงดูดความสนใจของทุกคนในห้องส่งได้ทันที มันไม่ใช่การร้องที่สมบูรณ์แบบทางเทคนิคเหมือนนักร้องอาชีพ แต่มันมีสิ่งที่สอนกันไม่ได้นั่นคือ ความจริงใจและตัวตนที่แท้จริง เมื่ออาลีร้องถึงจุดไคลแม็กซ์เสียงของเขาทรงพลังจนเปลี่ยนเพลงของไซมอน การ์ฟังเคิลให้กลายเป็นการแถลงการณ์ที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับการเยียวยาและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน การเปลี่ยนแปลง รอยยิ้มเยาะเย้ยหายไปจากใบหน้าของดีนมาร์ติน เริ่มต้นด้วยความประหลาดใจ และตามมาด้วยความรู้สึกทึ่งชายที่เขาพยายาม จะทำให้ขำกลับเปิดเผยความลึกซึ้งที่มาร์ตินไม่เคยคาดคิดมาก่อน เมื่อเพลงจบลงความเงียบปกคลุมสตูดิโออยู่หลายวินาทีก่อนที่เสียงปรบมืออันกึกก้องและจริงใจจะระเบิดขึ้น มูฮัมหมัด แคเวตพูดเบาๆ มันงดงามมากจริงๆ ผมไม่เคยรู้เลยว่าคุณมีพรสวรรค์ด้านดนตรีขนาดนี้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือปฏิกิริยาของมาร์ติน มูฮัมหมัด ผมต้องขอโทษด้วย ผมนึกว่าจะทำให้คุณอายแต่กลายเป็นว่าคุณได้แสดงให้ผมเห็นถึงพรสวรรค์และจิตใจในแบบที่ผมไม่เคยคาดคิดมาก่อน มรดกจากค่ำคืนเดียว เหตุการณ์นี้กลายเป็นตำนาน มันทำให้ภาพลักษณ์ของอาลีดูมีความเป็นมนุษย์มากขึ้น ในสายตาของคนที่เคยมองว่าเขาเป็นเพียงนักกิจกรรมหัวรุนแรงดีนมาร์ตินสารภาพในการให้สัมภาษณ์ในภายหลังว่า คืนนั้นเขาแสดงให้ผมเห็นว่าเขาเป็นทั้งศิลปินนักปรัชญาและมนุษย์ที่มีความลึกซึ้งจนผมไม่เคยคิดจะมองหามาก่อน มันเป็นประสบการณ์ที่สอนให้ผมรู้จักถ่อมตัวและทำให้ผมเป็นคนที่ดีขึ้น เรื่องราวนี้คือเครื่องเตือนใจว่าการแสดงที่ทรงพลังที่สุด ไม่ได้เกิดขึ้นในสนามกีฬาเสมอไปแต่มันเกิดขึ้นในช่วงขณะที่ใครบางคนตัดสินใจตอบโต้ความเกลียดชัง ด้วยความงดงามตอบโต้ความแตกแยก ด้วยความเป็นหนึ่งเดียว และตอบโต้การดูแคลนด้วยความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง